บอกก่อนว่าเราไม่ได้แบบว่ายกเลิกทำรายการ
ไม่ได้ยกเลิกทำช่อง
คือ
ไม่ได้ยกเลิกทำ YouTube ช่องยังอยู่
ใช่ YouTube เนี่ยยังอยู่ทั้งหมดแต่ว่าแค่รายการถ้าหนูรักพี่จะรักมารายการเดียวนะคะ ที่เราจะแบบว่ายุติลง
จุดนี้คือจุดที่เหมาะสมที่จะ landing แล้วเราทำอย่างอื่นที่เรามีไฟกับมันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ยืนยันจากปากให้ฟังกันชัดๆ อีกสักทีค่ะ ว่ายังไม่เลิกเป็นยูทูบเบอร์และยังจะทำคอนเทนต์ต่อแน่นอนนะคะ แต่ที่ออกมาประกาศแบบกระทันหัน เพราะว่าสามสาวเพื่อนซี้ค่ะ ก้อย-นัตตี้-ดรีม อยากจะให้แฟนคลับได้รู้ล่วงหน้ากันก่อน ว่าแผนการทำงานในอนาคตของพวกเธอจะเป็นยังไง แม้ว่าจะเสียดายนะคะ ที่ต้องบอกลารายการถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะซึ่งเป็นรายการแจ้งเกิดสามสาวค่ะ กระแสตอบรับนี่ดีที่สุดของช่องไปเลยนะคะ ซึ่งเขาจะลาไปภายในสิ้นปีนี้ค่ะ แต่ว่าทั้ง 3 คนบอกว่าคิดแล้วก็ตัดสินใจกันมาดีแล้วนะคะ ด้วยวัยด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบ และประสบการณ์ชีวิตที่โตขึ้น ถ้าจะให้มาทำคอนเทนต์น่ารักสดใสเหมือนเดิมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้ากับตัวเองละวางมือจากรายการนี้ไปไปสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆกันดีกว่าค่ะ แต่ยังยืนยันนะคะว่ารายการใหม่ก็จะเป็นสไตล์แก๊งเพื่อนเหมือนเดิมแล้วค่ะ เพิ่มเติมคือแต่ละคนจะได้โชว์ความสามารถและความสนใจของตัวเองมากขึ้นค่ะ
สมมติว่าพวกหนู50แล้วพวกหนูแบบว่าเฮ้ยพี่น่ารักอะมันไม่ได้แล้วไงมันจะไม่ใช่หนูแล้วเนาะแบบ
เออ มันต้องมีแบบจุด full stop
ใช่ สุดท้ายมันจะมีวันนั้นแหละ เราแค่รู้สึกว่า landing moment เนี้ยมันสวยงามที่สุดสำหรับเราแล้วก็คนดูด้วยก็เลยรู้สึกว่าเก็บมันให้มันเป็นความทรงจำที่สวยงามสำหรับทุกคนดีกว่า
ใช่ คือรู้สึกว่าเราสามคนอะทำเต็มที่มาตลอดแล้วรู้สึกว่ามันถึงจุดที่เราอะตัดสินใจแล้วจริงๆว่าจะจบมันเพราะว่าเราอะวางแผนไว้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ คือ มันก็เลยกลายเป็นว่าพอเราโตขึ้นอะรายการที่จะโตไปกับเราด้วย มันก็ต้องโตตามกันไป
ระยะเวลาเพียง 3 ปีกับคอนเทนต์ที่แยกย่อยออกเป็นหลายรายการตามเรื่องราวที่อยากจะสื่อสารกับแฟนๆ ค่ะ บวกกับความเข้าขากันของเพื่อนซี้ 3 คน ไม่แปลกละค่ะทำให้ก้อย-นัตตี้-ดรีม กลายเป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์มาแรงแห่งยุคนะคะ พวกเธอมีเพลงด้วยค่ะเพลงนี้ ซึ่งพวกเธอบอกค่ะว่ามากกว่าพวกผลตอบรับหรือว่ายอดวิวต่างๆ นั่นคือสิ่งที่ได้จากการทำ YouTube ยังมีอีกหลายอย่างนะคะ มีมิตรภาพ มีโอกาสในการทำงานในวงการบันเทิง แถมยังได้มุมมองชีวิตที่โตขึ้นค่ะ จากการจับมือกันก้าวข้ามดราม่าและอุปสรรคต่างๆมาด้วยกันค่ะ
ไอ้ดีมของจริงเจอแล้วนิ่งเลย
นิ่งเลย
นิ่งแบบนิ่งสั่น
ไป
สำหรับก้อยก็รู้สึกว่านั่นเป็นรายการแรกแต่ว่าสิ่งที่นำพาไปกว่านั้น คือมันทำให้พวกเราแข็งแกร่งกันมากขึ้นน่ะการที่เราผ่านมรสุมหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะดราม่า มันเห็นว่าใครที่เป็นคนที่รักเราใครที่เขาอาจจะไม่ได้ support เราในตรงนั้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันนำพาให้เราเห็นชีวิตมากกว่าแค่หนึ่งรายการ
มันทำให้ตี้ได้ทำงานกับคนที่ตี้รักมั้งคะอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราเพราะว่า อย่างที่บอกว่า ช่วงเรียนจบใหม่ๆเราจะแบบโอ๊ยอยากทำอะไรวะแต่ว่าเมื่อมันมาถึงจุดเนี้ยที่ได้อยู่ด้วยกันแล้วทำทุกอย่างไปด้วยกันแล้วเติบโตไปด้วยกันจริงๆอ่ะ เส้นทางที่มันมีคนที่เรารักไปด้วยอ่ะมันมีความหมายมากกว่าเสมอแล้วรายการเนี้ยมันทำให้มันเกิดสิ่งนั้น
รายการถ้าหนูรับพี่จะรักป้าจะมีต่อนะคะ ถึงสิ้นปีนี้ตามที่สามสาวได้ประกาศไปค่ะ แต่สิ่งที่ก้อย-นัตตี้-ดรีมบอกว่าอยากจะให้แฟนคลับติดตามกันก่อนในช่วงนี้ คือแฟนมีตคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ของพวกเธอที่จะมีขึ้นในวันที่ 13 สิงหาคมนี้ค่ะ เริ่มซ้อมเตรียมงานกันมากว่าครึ่งทางแล้ว และหลังจากจบคอนเสิร์ตก็จะเตรียมลุยทำรายการต่อๆไปอีกนะคะ